เอาจอตรงเลย ครับครับ
ไปทักแก้ว
อืมไม่หลับไม่นอนเลยหรือพ่อ ถ้าพี่ไม่ได้ช็อกเลยนะอย่างเงี้ย
หาไพ่ ไอ้ทำแพงสามหก เนี่ยเรากลัว ทำแล้วก็ทำขีดอะไรนะ
เนี่ยชื่ออะไร
ปีอะไร เกือบหมื่นมั้ง
อืม
ไปมาที่ไหน
ยัง
คนเดียวมาไหม
นะ
ไอ้นอนเรื่องเดียว
ไม่นอนแล้วเนี่ย
เนี่ยเราไปทางไหนได้เกียร์เฮ้ยเข้าไปไหนเนี่ย
ถ้าจับลูก
หมดที่ไหนเลยเอาสี่ห้าไป
เมื่อกี้รู้จักกันไง ทำให้เด็กรู้จักกันก็ดีเลยหนุกดีไม่ต้องกินแล้วเราอ่ะ
นี่แหละกัน
กันกันหน่อย ใช่เป็นไง ลุก
ไม่ใช่แน่ว่านิดออกมานิดเดียวเหมือนที่วาง
อ๋อ ไม่ได้ได้ไม่ได้เราเลี้ยว
หมุนได้ทีเดียว
อ่า
ดีนะ
เออ โอเคครับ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 
ที่มีบอกว่าขอเอาขอเอาบอกคนเดียวมาถ้ากลับได้บอกคนเดียวคนเดียว
โอเคครับจบงาน